ฮัลโหล
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ไปดูตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงมือทำความสะอาดเกาะพะงันในปีนี้กันอีกครั้งครับ เก็บกวาดคนต่างด้าวชาวต่างชาติ ที่มาแย่งอาชีพคนไทย หรือว่ามาสร้างปัญหามาอยู่เกินมาอยู่กินที่บ้านเรา เอาที่พ้องเมืองบายใจเขาให้มาเที่ยวอย่างเดียวไม่ใช่ให้มาทำเต้า มาทำงานก้าวใจสักกันนะ understand อย่างเคสนี้ครับ ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันเข้าไปจับฝรั่งสองคนที่มารับจ็อบทำงานก่อสร้างอยู่บนเกาะพะงัน ชื่อวลาดิเมียร์อายุ หกสิบเอ็ด ปี ชาวรัสเซีย ไอ้ยา ชื่อเดียวกับผู้นำรัสเซียเลยครับ แต่ว่าไม่รู้รัสเซียรัฐดวงไหนครับ งานบ้านเองไม่ทำมาแอบทำงานบ้านเพื่อน อีกคนชื่อนายยานุชอายุ ห้าสิบ ปี คนนี้ชาวเอสโตเนียครับไปดูภาพตอนเข้าจับครับ เป็นเสียงซาวด์แทร็กหรือว่าเสียงในฟิล์มนะครับ คงไม่ต้องแปล แฟนคลับตัวพ่อรู้ฟังกันดีครับ เอฟ ซี เราระดับสองภาษากันทั้งนั้นฟังรู้เรื่อง
Passport. Passport.
And work permit.
Immigration office passport made uh, for sixteen thirty.
Ah, yeah.
Yeah, yeah.
fifteen days. You renew, renew visa, right?
No, no, it's not half. Yeah, half five I get passport.
You show the picture and you respond and work permit.
Work permit.
คือเข้าไปจับคาไซต์งานกันเลยครับ ดูเหมือนจะกำลังสร้างรีสอร์ทหรือว่าบ้านพักนะครับ แต่ว่าไม่มีใบอนุญาตทำงาน ฝรั่งสองคนนี้มารับงานเป็นช่างเหล็กและก็ช่างไม้ built-in ภายในครับ ฝีมือใช้ได้ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ครับ ทำมาหากินกันแบบนี้ ก็ต้องจับและก็แจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับ คุมตัวส่งสภ.เกาะพะงันดำเนินคดีนะครับ อย่าคิดว่าเป็นฝรั่งดั้งโด่งแล้วจะมาทำงานตามใจชอบตามใจฉันนี่มันไม่ได้ครับ มาเที่ยวนะได้ แต่ว่าจะมาอยู่ประจำมาอยู่แบบ overstay อยู่เกินอยู่ตามใจชอบ เที่ยวเดินเอาเสื้อพาดบ่านุ่งผ้าขาวม้าผ้าซักน้ำผืนเดียวมันไม่ได้ครับ เห็นคนไทยทำและจะทำให้เหมือนคนไทยมันไม่ได้ครับ นี่มันเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพี่หลวงเราเท่านั้นนะครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ ซึ่งทางพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้กำชับหัวหน้าสถานีตำรวจท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดนำร่องนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงให้กวาดล้างการกระทำผิดของกลุ่มชาวต่างชาติที่เข้ามาแฝงตัวก่ออาชญากรรมทุกรูปแบบให้ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดไม่เว้นทุกกรณีครับ เพื่อสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นนี้ครับ ดีครับแบบนี้ดีดี very good
เดินเข้าเดินออกสูงเข้าสูงออก